เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่านครับ ผมนายจักรินทร์ Chak Sincharoen ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาศิลปกรรม ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่การสอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านสวนหลวงรัตนวิจิตรพิทยาคาร ตำบลสวนหลวง อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในรายวิชาศิลปะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ครูรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มานำเสนอคลิปแรงบันดาลใจและแสดงเจตนารมณ์อันมุ่งมั่นในการขอรับการประเมินเพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการในสาขาวิชาศิลปะ จากการศึกษาสภาพปัญหาการเรียนรู้ตามบริบทของสถานศึกษาโรงเรียนบ้านสวนหลวง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาที่เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัยจนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ซึ่งมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา เจ็ดสิบ คน โรงเรียนบ้านสวนหลวงตั้งอยู่ในตำบลสวนหลวง อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร เป็นพื้นที่ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของเครื่องเบญจรงค์ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของหมู่บ้านดอนไก่ดี ครูก็เลยเล็งเห็นความสำคัญของพื้นฐานการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะตั้งแต่ชั้นประถมศึกษา เพื่อในอนาคตเนี่ยนักเรียนได้มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์สืบสานศิลปะของชุมชนนี้ไว้ จะได้ต่อยอดจากความรู้นี้ ครูจึงจัดให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้พื้นฐานของศิลปะในเรื่องของทัศนธาตุในส่วนของรูปร่างรูปทรง เพื่อให้นักเรียนได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ตลอดระยะเวลาที่ครูได้ทำหน้าที่เป็นครูสอนศิลปะให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านสวนหลวงในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง พบว่านักเรียนยังมีความสับสนไม่แน่ใจไม่มั่นใจในเรื่องของรูปร่างรูปทรง เวลาครูบอกให้ไปหยิบของรูปร่างแบบนี้หน้าตาแบบนี้รูปทรงแบบนี้มาให้หน่อยเนี่ยบางทีก็หาไม่เจอ และเวลาถามก็ยังตอบถูกบ้างผิดบ้าง ขาดทักษะพื้นฐานในการวาดทำให้ไม่สามารถต่อยอดเป็นผลงานศิลปะที่มีความสวยงามเท่าที่ควร ครูก็เลยคิดว่าหากเราปูพื้นฐานที่ดีให้กับเด็กๆและชี้แนะแนวทางที่ถูกที่ควรแล้วเนี่ยเขาสามารถพัฒนาต่อยอดและสร้างสรรค์ผลงานศิลปะอื่นๆได้อีกมากมายเลย จึงเลือกเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองมาเป็นกลุ่มตัวอย่าง เพราะว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองเนี่ยถือว่าเป็นวัยที่กำลังเจริญเติบโตมีความสนใจอยากรู้อยากเห็นในสิ่งต่างๆ ทั้งด้านการพัฒนาการคิดวิเคราะห์ การสังเกตและการรับรู้ทางสายตา สิ่งที่จุดประกายและเป็นแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ของผมเสมอมาคือรอยยิ้มและแววตาแห่งความสุขของเด็กๆเมื่อเวลาที่พวกเขาเนี่ยสามารถสร้างสรรค์ผลงานศิลปะได้ด้วยตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของสีสันรูปร่างรูปทรงต่างๆ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของงานศิลปะแทบจะทุกแขนงเลยก็ว่าได้ ครูจำได้ดีเลยถึงวันที่เด็กๆเนี่ยเริ่มต้นเรียนรู้การสร้างสรรค์ภาพจากรูปทรงเลขาคณิตแบบง่ายๆ เช่นวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม จากนั้นพวกเขาเนี่ยก็เริ่มประยุกต์ใช้สิ่งเหล่านี้เนี่ยสร้างสรรค์เป็นรูปทรงอิสระต่างๆได้อย่างน่าอัศจรรย์ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ บ้าน สัตว์ หรือแม้กระทั่งจินตนาการที่นอกเหนือจากความเป็นจริงของพวกเขาเอง ในทุกครั้งที่เห็นความก้าวหน้าเล็กๆเหล่านี้เนี่ยครูสัมผัสได้ถึงความมหัศจรรย์ของศิลปะที่กำลังเบ่งบานในหัวใจดวงน้อยๆของเขา สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่ภาพประทับใจนะครับ แต่เป็นพลังขับเคลื่อนอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้ครูเนี่ยอยากจะพัฒนาตนเองต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ถ้าถามว่าทำไมเรื่องของรูปร่างรูปทรงจึงสำคัญต่อเด็กป สอง สำหรับครูแล้วเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่แค่พื้นฐานทางศิลปะเท่านั้นนะครับ แต่เป็นก้าวแรกและเป็นก้าวที่สำคัญในการพัฒนาการคิดวิเคราะห์ การสังเกต และการรับรู้ทางสายตาของเด็กๆ การที่พวกเขาได้เรียนรู้ที่จะมองสิ่งรอบตัว ให้เป็นองค์ประกอบของรูปร่างรูปทรงที่หลากหลาย เป็นการเปิดโลกทัศน์ให้พวกเขาเนี่ยได้เห็นความงามในสิ่งธรรมดา และพัฒนาเชื่อมโยงความคิดจากนามธรรมสู่รูปธรรม สำหรับประเด็นท้าทายที่ครูได้ทำบันทึกข้อตกลงกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คือเรื่องของการแก้ไขปัญหา การแยกแยะความแตกต่างระหว่างรูปร่างรูปทรงในรายวิชาทัศนศิลป์กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ instructional model หรือที่เรียกว่า ห้า อี เอส คือการเรียนแบบสืบเสาะ หาความรู้ ห้า ขั้นตอน นับเป็นการเรียนการสอนที่ให้ความสำคัญกับนักเรียนเป็นสำคัญเลยนะครับ คือการฝึกให้นักเรียนเนี่ยรู้จักค้นคว้าหาความรู้ โดยใช้กระบวนการทางความคิดหาเหตุผล ขั้นที่หนึ่งเนี่ยครับ engagement คือการสร้างความสนใจ ด้วยการใช้กิจกรรมถุงวิเศษ จากกิจกรรมนี้เนี่ยกระตุ้นให้นักเรียนเนี่ยมีความอยากรู้อยากเห็น มีการตั้งคำถาม กระตุ้นให้นักเรียนเนี่ยได้คิด ขั้นที่สองนะครับ exploration การสำรวจและค้นหา ครูก็ให้นักเรียนเนี่ยทำกิจกรรมกองจุ่ม ส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยได้ทำงานร่วมกัน ได้สำรวจตรวจสอบสังเกตและโต้ตอบกัน ขั้นที่สามนะครับ explanation การอธิบายและลงข้อสรุป ครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยนำเสนอกิจกรรมหน้าชั้นเรียน ร่วมกันพารูปร่างรูปทรงกลับบ้าน ขั้นที่สี่นะครับ elaboration การขยายความรู้ ครูก็จะอธิบายถึงความแตกต่าง การใช้ประโยชน์จากรูปร่างรูปทรง ไปพร้อมกับให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยมานำเสนอร่วมกิจกรรมพารูปร่างรูปทรงกลับบ้านที่หน้าชั้นเรียน ขั้นที่ห้านะครับ evaluation การประเมินผล โดยคุณครูก็จะแจกใบงาน การจำแนกความแตกต่างระหว่างรูปร่างรูปทรง แล้วก็มอบหมายการบ้านให้นักเรียนวาดภาพรูปร่างรูปทรงตามจินตนาการในหัวข้อฉันคืออะไร พร้อมกับตั้งชื่อผลงานมาด้วยนะครับ เพื่อที่เพื่อจะได้รู้ว่านักเรียนเนี่ยสามารถนำความรู้และทักษะที่ได้เรียนรู้ไปประยุกต์สร้างสรรค์ผลงานศิลปะ และพัฒนาต่อยอดได้มากน้อยเพียงใด จากการเรียนการสอนในคลิปนะครับครูต้องขออภัยท่านคณะกรรมการด้วยนะครับ เนื่องจากว่าในการนำเสนอหน้าชั้นเรียนเนี่ยด้วยกิจกรรมพารูปร่างรูปทรงกลับบ้านเนี่ย วัสดุและอุปกรณ์เนี่ยที่วางอยู่หน้ากระดานเนี่ยมีน้ำหนักมากหลากหลายชิ้นหลากหลายขนาดไม่สะดวกต่อการเรียนรู้ของนักเรียนครูก็เลยจัดให้นักเรียนเนี่ยเอาลงมาทำที่พื้น เพื่อความสะดวกในการเรียนรู้ และคุณครูก็สามารถให้คำปรึกษาได้อย่างทั่วถึงก็เลยทำให้รูปแบบการจัดกิจกรรมหน้าชั้นเรียนบางช่วงบางตอนเนี่ยไม่ชัดเจนเท่าที่ควร และในการทำใบงานเนื่องจากเวลาเหลือน้อย ครูก็เลยอธิบายทำความเข้าใจให้กับนักเรียน และให้นักเรียนเอากลับไปทำเป็นการไปทำที่บ้านไปทำต่อที่บ้านนะครับ พร้อมกับการ บ้านในหัวข้อฉันคืออะไร แล้วก็ให้มานำเสนอผลงานของตนเองในชั่วโมงถัดไปพร้อมกับให้รางวัลสำหรับนักเรียนที่มีผลงานโดดเด่น มีความคิดสร้างสรรค์และสวยงาม เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับนักเรียนต่อไป ทั้งนี้แล้วนะครับครูเชื่อว่าการสอนให้นักเรียนมีความเข้าใจในเรื่องของรูปร่างรูปทรงไม่ใช่เพียงแค่การสอนให้พวกเขาเนี่ยรู้จักชื่อของมันเท่านั้น แต่เป็นการฝึกให้พวกเขาเนี่ยได้เห็นได้เข้าใจโครงสร้างพื้นฐานของสรรพสิ่งรอบตัว นี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างสรรค์ที่ไร้ขีดจำกัด การที่นักเรียนสามารถวาดรูปทรงต่างๆ ได้อย่างอิสระเนี่ยหมายความว่าพวกเขากำลังปลดปล่อยจินตนาการ และสามารถสื่อสารสิ่งที่อยู่ในใจออกมาเป็นภาพได้ นี่คือทักษะชีวิตที่สำคัญที่จะติดตัวพวกเขาไปไม่ใช่แค่ในวิชาศิลปะ แต่รวมถึงการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน การบูรณาการนำเอาศิลปะไปใช้เพิ่มสีสันให้กับการเรียนรู้ในวิชาและกิจกรรมอื่นๆอีกด้วย การที่ครูได้มาขอเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการในครั้งนี้นะครับ ไม่ได้เป็นเพียงความก้าวหน้าในสายอาชีพส่วนตัวเท่านั้น แต่เป็นความมุ่งมั่นที่จะนำความรู้ความเข้าใจและประสบการณ์ที่สั่งสมมาไปต่อยอดและพัฒนากระบวนการเรียนการสอนในรายวิชาศิลปะ เรื่องของรูปร่างรูปทรงให้มีประสิทธิภาพและน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ครูอยากจะออกแบบกิจกรรมที่หลากหลายและสร้างสรรค์เพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องรูปร่างรูปทรงผ่านการลงมือปฏิบัติจริง ไม่ว่าจะเป็นการวาดการปั้นการประดิษฐ์หรือแม้กระทั่งการใช้ร่างกายเคลื่อนไหวเพื่อสร้างรูปร่างรูปทรงต่างๆ ครูเชื่อว่าเมื่อเด็กๆได้สัมผัสได้ทำได้ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองเนี่ยพวกเขาจะจดจำและเข้าใจบทเรียนได้อย่างลึกซึ้ง และที่สำคัญที่สุดคือพวกเขาเนี่ยสามารถนำทักษะเหล่านี้เนี่ยไปต่อยอดในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะอื่นๆได้อย่างไม่มีขีดจำกัดเลย และเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีความคิดสร้างสรรค์และมีความสุขกับการใช้ชีวิตต่อไปในอนาคต ครูปรารถนาที่จะเป็นผู้ที่จุดประกายให้เด็กๆ แม้เป็นเพียงแค่จุดเล็กๆนะครับ แต่เป็นจุดที่ช่วยเติมเต็มช่องว่างที่ขาดหายไปเท่านี้ก็ดีใจแล้วครับ ที่จะทำให้โรงเรียนของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้น เด็กๆรักในวิชาศิลปะโดยเฉพาะในเรื่องของรูปร่างรูปทรง ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกความคิดสร้างสรรค์ของพวกเขา ครูอยากให้เด็กๆเนี่ยเติบโตไปพร้อมกับความสุขในการสร้างสรรค์และมีความสามารถในการมองเห็นความงามในทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว สุดท้ายนี้นะครับ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่สละเวลาให้ครูได้นำเสนอแรงบันดาลใจในวันนี้ และครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านคณะกรรมการจะพิจารณาให้โอกาสครูก้าวไปสู่การเป็นครูชำนาญการเพื่อทำหน้าที่พัฒนาศักยภาพด้านศิลปะของนักเรียนโรงเรียนบ้านสวนหลวงอย่างเต็มที่เต็มความสามารถต่อไป ขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ